แรงม้าเท่าไหร่เนี่ยถึงไต่ขึ้นไปได้เนี่ย ถ้างี้รถอ่ารถไต่ถังบ้านเราก็ทำได้เหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยวแล้วเป็นอันนี้คือมันเป็นมันเป็น combo ของจินหรือเป็น combo ของเดวิลจินวะ <laughs> ใช้ combo ช่วยซะเลย แต่เข่ายังไม่งอกนะ อาจจะแบบว่าพอจะคุมพลังได้อยู่หรือเปล่า ฉากเนื้อเรื่องเขาก็พยายามใส่ อะไรมาให้มันดูหลากหลายกว่าเกมต่อสู้นะ ก็ถือว่าดีอยู่ <laughs> มันต้องกดใช่ไหม มันไม่มีให้กด เออ เข้าหัว แล้วมาลดเลือดเราฟรีๆแบบนี้ได้ยังไง โห มันสู้หลายเฟสอยู่เหมือนกันเนี่ย เออ ก็เหมือนเมื่อกี้เลือดเขาเขาหมดแล้วนะ แต่เหมือนเขายังลุกขึ้นมาได้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ